ก็ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมแจมแก๊สซิ่งนะครับนี่ ก็วันนี้ครับมาไถครับนี่ ก็ไถอีกเช่นเคย ต้นไม้เยอะครับนี่6 ไร่นะครับนี่6 ไร่ ก็เขาเคยปลูกข้าวนะครับครั้งหนึ่งแต่ข้าวมันไม่เกิดปีนี้มันไม่ค่อยฝนครับมันฝนมาไม่ทัน คือข้าวก็เลย ตายหมด เขาก็เลยให้มาไถปลูกมันครับนี่ ก็ต้นไม้เยอะครับ เยอะมาก ก็ วันนี้ก็เอา L50 มานะครับนี่ ใน L50 18นะครับตัวนี้ อ่ะ ก็นี่ ก็ยังไม่ได้ทาสีนะครับผมก็ว่าจะไม่ทาหรอก นี่ สนิมกินนิดหนึ่ง เห็นไหม ไม่ทาหรอกเอาไว้งี้เลย ผมคิดว่าผมจะตัดออกเดี๋ยวค่อยตัดออก ตัดขาตรงนี้ออกนี่ แล้วก็ซื้อไอ้ตัวไอ้ที่ค้ำราคาไอ้เลนนะมาใส่ ค่อยดูก่อนถ้ามีตังค์ค่อยซื้อมาครับ เพราะว่าตังค์ไม่ได้ขอแม่ครับตังค์หาเอง นี่ก็สวน6 ไร่นะครับต้นไม้ก็ประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15ประมาณ10 กว่าต้นแหละครับ ก็ ไปดูเนี่ยฟังเสียงเข้าลั่นๆเลย ของอู่ช่างบิ๊ก เทอร์โบ ครับนี่ไม่ต้องเลี้ยงฝานนะครับเนี่ยปล่อยเลยครับปล่อยเลยสุดเลยครับ รอบก็ 2,000 รอบนะครับ 2,000 รอบ ต้นไม้นะครับต้นไม้ ต้องตัดขานะครับไปเร็วไม่ได้ ดินก็เปียกระดับหนึ่งนะครับมันก็เปียกๆนะครับ ก็ไม่ต้องเลี้ยงฝานนะครับ นี่ปล่อยเลยครับปล่อยเลย นี่ครับ ตามเนื้องานนะครับ ก็ได้ใช้ได้ครับใช้ได้ เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งตอนเสร็จ อันนี้ก็ถ่ายได้ประมาณ2 ไร่แล้วครับ ก็ถ่ายไม่ค่อยตรงนะครับเพราะว่าต้นไม้มันเยอะแล้วดินมันไม่เสมอกันด้วยก็เลยถ่ายไม่ตรง ก็ไปต่อ ปล่อยเลยครับปล่อยเลย ถ้าปรับผานอย่างที่ผมบอกนะครับมันไม่ต้องเลี้ยงผานนะครับ เพื่อลดการเสียเวลาครับไม่ต้องจอดครับเลี้ยวเลยครับแล้วก็ยก นี่ครับยกเลย เลี้ยวเสร็จยกเลยครับเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลา ก็กล้องไม่ค่อยนิ่งนะครับก็ขออภัยด้วย ก็เป็นดินทรายนะครับดินทราย ไม่ต้องเลี้ยงครับปล่อยเลยครับปล่อยเลย ให้มันเข้าลึกๆไปเลยครับ เนี่ยคือบางคนเขาขับอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย คือบางคนเขาขับอย่างนี้ใช่ไหม แล้วมันช้านะครับผมคิดว่ามันช้านะไหนอย่ายกพานอะไรใส่เกียร์ถอยอีกเหยียบคลัตช์อีก แล้วก็ใส่เกียร์เดินหน้าเห็นไหม มันช้านะครับถ้าทำอย่างที่ผมบอก ยก เลี้ยวเลยยกเลยครับ มันก็จะไม่เสียเวลานะครับมันก็ไม่ต้องใส่เกียร์ถอยไม่ต้องเหยียบคลัตช์ไปเลย ครับเดี๋ยวมือใหม่เดี๋ยวผมจะสอนเข้าวิธีเข้าต้นไม้นะครับเข้ามุมต้นไม้นะครับเดี๋ยวผมจะบอก ครับเนี่ยการเข้ามุมต้นไม้นะครับก็ไม่ยากนะครับสมมติมันเหลืออยู่แค่นี้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมคือเราไม่ต้องไปวิ่งอ้อมต้นไม้ให้เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะบอก เนี่ยมันเหลืออย่างนี้ใช่ไหมก็ มา ดูกัน นี่ใช่ไหม เราก็ ตับแล้วก็วิ่งไปเลยครับวิ่งชนต้นไม้ไปเลย นี่ ครับ ครับเนี่ยอย่างนี้ชนต้นไม้แล้วก็ยกผาน ก็ถอยนะครับ เราไม่ต้องไปวิ่งอ้อมต้นไม้ ให้เสียเวลานะครับคือเรากินแค่3 ครั้งก็จบเลย เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเพราะว่าถ้า3 ครั้งมันจะพอดีร่องรถพอดีครับ เนี่ยคือรอบแรกเราก็ถอยให้ชิดต้นไม้นะครับแล้วก็วางขา แล้วก็ ไถนะครับเนี่ย เห็นไหม เนี่ยมันจะถมต้นไม้พอดี กิน3 ครั้งครับมันจะพอดี ต้นไม้ นะ มันจะพอดีร่องรถของเราครับ คือเราไม่ต้องไปวิ่งอ้อมคือเราไม่ต้องไถ ไอ้ปัดออกนะครับปัดออกคือ นะเห็นไหมก็หมดพอดีครับ แล้วก็ไอ้ฝั่งนี้ก็รับฝั่งนี้ไม่ต้องกินครับ ฝั่งนี้เดี๋ยวเราถอยเอาเลย เนี่ย เนี่ย เนี่ยเห็นไหม นี่ครับหมดพอดีเห็นไหม นี่มันจะหมดพอดีเลยครับนี่ คือเราไม่ต้อง ไถ ปัดออกปัดออกปัดออกถ้าเราไถอย่างนี้นะครับมันจะลึกนะครับมันจะทำให้หลุมลึกลึกในต้นไม้แล้วก็มันจะเป็น คือก็มันก็จะเป็น ข้างต้นไม้มันจะลึกนะครับก็คือ ไม่ต้องไปทำงั้นนะครับเนี่ยทำอย่างที่ผมบอก คนที่ไม่รู้นะครับ คนที่คิดว่า เข้าต้นไม้แบบนี้เร็วก็เอาอย่างผมไปทำตามนะครับก็เข้าเร็วนะครับผมคิดว่าเร็วนะ นี่เห็นไหมกินแค่3 ครั้ง ขับมาชนต้นไม้แล้วกิน3 ครั้งก็หมดเลยครับอีกรอบหนึ่งก็มานี่ก็ถมต้นไม้ก็จบครับ เห็นไหมง่ายๆครับไม่ยาก ครับก็ เสร็จแล้วนะครับ6 ไร่ ก็เสร็จก็ประมาณ 10 โมง ก็โอเคนะครับก็ ถ่ายได้สวยอยู่นะครับโอเค <laughs> ไม่ได้ชมตัวเองนะก็ จริงๆไอ้ตามเนื้อผ้า ก็โอเคครับเสมอมากก็สวยใช้ได้ ก็ไถไม่ต้องเลี้ยงผานนะครับนี่ ถ้าใครอยากไถแบบไม่ต้องเลี้ยงผานนะครับให้ยก ให้สูงเหมือนของผมนะครับนี่ ยกไอ้นี่ให้ขึ้นให้สุดเลยก็ได้ครับถ้าดินทรายนะเนี่ยถ้าดินทรายแบบนี้นะ คือยกให้สุดเลย ยังไงมันก็เข้าครับพวกเนี้ยเนี่ยอันนี้ผมยกสุดเลยนะเนี่ยคือมันสุดแล้วครับ แล้วอันนี้มันยกสุดได้สูงนะดู นี่ เห็นไหม ข้างหน้ามันจะสูงกว่าข้างหลัง เอาอันนี้ดูก็ได้ครับนี่ดูอันนี้ก็ได้นี่ เห็นไหม เนี่ยอันนี้คือตั้งกล้องตรงนะครับแต่ว่าเห็นไหมมันเฉียงนิดหนึ่งนะเห็นไหม นี่มันจะเฉียงนิดหนึ่งคือถ้าเฉียงอย่างนี้นะโอเคครับ แล้วก็มันก็จะสูงได้ระดับหนึ่งเลย นี่ ถ้าไถนาก็ไม่ชนคะนาแหละครับถ้าคะนาเล็กนะถ้าคะนาใหญ่ๆก็ชนนิดหนึ่ง ก็นี่นะครับ เนี่ยถ้าตั้งอย่างนี้นะ ถ้าตั้งอย่างผมอย่างนี้นะคือ โอเคครับไถไม่ต้องเลี้ยงผานแน่นอน แต่ถ้าใครชอบเลี้ยงผานก็ ตั้งยังไงก็ได้ครับก็แล้วแต่ท่านเลย ถ้าใครอยากเลี้ยงผาน แต่ถ้าตั้งอย่างนี้นะครับคือปล่อยแล้ววิ่งได้เลยครับสบาย ก็เหมือนที่ผม บอกกันไปนั่นแหละคือตอนที่ผมขับให้ดูอ่ะผมก็ปล่อยเลยครับ คือมันก็วิ่งได้โอเค คือมันวิ่งได้อ่ะรถวิ่งได้อ่ะ ที่รอบ 2,000 อ่ะ ถ้าจะไถให้เสมอเงี้ยครับคือไอ้รอบรถก็สำคัญนะครับ คือถ้ารอบแรกเราเหยียบไป 2,000 รอบสองเราก็ต้องเหยียบ 2,000 นะครับ ถ้าเราจะมาเหยียบ ถ้ารอบแรกเหยียบไป 2,000 รอบสองเหยียบ 1,500 ก็โอ้โหไม่ครับไม่เสมอแน่นอนอย่างนั้นไม่สวยครับ คือรอบรถก็สำคัญนะครับ ถ้าอยากไถให้มันสวย คือเหยียบแค่ไหนคุณก็ต้องเหยียบแค่นั้นให้ตลอดเหยียบให้เสมอตลอด ถ้าเหยียบไม่เสมอเมื่อไหร่ก็โอเคครับเป็นเรื่องแน่นอนไม่สวยครับมันจะเป็นภูแน่นอน ก็นะครับ ไฟยังไม่ได้ <laughs> ไม่ค่อยเปิดนะครับไม่ค่อยได้เปิด ก็ยังไม่ได้ไถกลางคืนครับ รถผมมันก็ไม่ได้ไถกลางคืนอยู่แล้วครับก็นานๆจะไถกลางคืน ไม่ค่อยได้ไถกลางคืนหรอกครับ คือ มันมี2 คันนะครับก็ ไถแค่กลางวันก็เสร็จแล้วครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ